มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีนะ กูถามมึงเป็นอะไรกูถามเป็นอะไร ฮะโทรศัพท์มีรับไม่ได้เหรอ รับไม่เป็นเหรอโทรศัพท์มีรับไม่เป็นเหรอ มึงอย่ามาทำร้ายข้าวของกูดิ อะไรมึงอะไร กูถามมึงอะไร มึงไม่เหนื่อยเหรอ เนี่ยสุดท้ายของกูจริงๆกูทำอะไรกูทำอะไรมึงฮะกูทำอะไรมึง โอ๊ย กูทำอะไรมึงฮะกูทำอะไรมึงชีวิตกูทำอะไรมึงถึงจะมาทำร้ายกูอย่างเงี้ยฮะฮะอยู่ๆก็ทิ้งทิ้งกูเหรอทิ้งกู เนี่ยอยู่ๆก็ไล่หมดจากบ้านสุดท้ายให้เงินมึงเสร็จมึงเป็นไงไล่กูอย่างหมาเลยมึงดีต่อหน้า อันนั้นเงินกู มึงดีอย่างนี้เหรอ
นี่ค่ะ
อื้อฮือ
แล้วคุณจะขอให้สังคมเห็นใจคุณได้ยังไงคะกับพฤติกรรมที่คุณทำกับแฟนสาว
ถือว่ารุนแรงมากนะฮะ
ใช่ค่ะคลิปนี้เพจ Facebook สายใหม่ต้องรอดโพสต์เอาไว้
ครับ
นายชนะชัยแซ่ตันอายุสามสิบสามก็คือไรเดอร์ที่ก่อเหตุนะคะไปก่อเหตุที่ร้านนมชื่อดังหน้าตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่กรุงเทพซึ่งก็คือที่ทำงานของฝ่ายหญิง
เออ
ยี่สิบเอ็ดมกราคม เป็นที่ทำงานนะคะพนักงานคนอื่นก็อยู่นะคะลูกคงลูกค้าก็มีนะคะ
นี่เขากลัวกันหมดเลยฮะเนี่ย
แล้วสิ่งที่ไปทำบอกว่าเป็นการไปง้อขอคืนดีนี่หรือคือการง้อขอคืนดีแล้วปาโทรศัพท์มือถือของฝ่ายหญิงพังเสียหายด้วยอะค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ ฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ครับ
นางสาวเอเป็นอดีตแฟนสาวของไรเดอร์คนนี้เขาให้ข้อมูลว่าเคยคบกันเจ็ดเดือน
อ่า
ตลอดระยะเวลาที่คบกันโดนทำร้ายร่างกายตลอด ทั้งตบตีในรถกระชากสร้อยคอจนขาดเคยจับได้ว่าอดีตแฟนหนุ่มเสพยาเสพติดก็เลยตัดสินใจแยกกันอยู่ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
ครับ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยค่ะเขาตามมาทำร้ายร่างกายถึงร้านที่เธอทำงานไปแจ้งความที่สน.บางเขนนะคะ คือเธอเล่าให้ฟังว่าห้ากุมภาพันธ์เนี่ยค่ะเหมือนกับว่าติดต่อนัดกันเคลียร์เงินดาวรถจักรยานยนต์ ห้าหมื่น บาทที่ฝ่ายหญิงเป็นคนออกให้ แต่ฝ่ายชายถ่ายรูปเอาไปแอบอ้างว่ายังคบกับฝ่ายหญิงอยู่ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ตามไปดักทำร้ายหน้าปากซอย มีการกระชากมีดที่ฝ่ายหญิงพกไว้ป้องกันตัวค่ะ จนบาดนิ้วนิ้วชี้ของฝ่ายหญิงเนี่ยที่เธอชูให้ดูฝั่งขวามือค่ะเย็บไปสี่เข็ม ก็แจ้งความสน.ทุ่งสองห้องแต่คดีก็ไม่คืบเธอบอกว่าเธอแจ้งความตั้งแต่โดนทำร้ายร่างกายนะคะ
ครับ
แล้วก็มาแจ้งความที่โดนมีดที่นิ้วอะนะคะคือมันสองเหตุการณ์
คือไอ้คลิปเนี้ยที่ร้านเนี่ยยี่สิบเอ็ดมกราคม
ใช่ค่ะที่โดนมีดที่นิ้วเนี่ยสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
คือหลายครั้งหลายหนเหลือเกิน
แต่คดีมันก็ไม่คืบ
เลยต้องมาหาเพจสายใหม่ต้องรอดอย่างเงี้ยหรอ
ก็กลัวว่าฝ่ายชายจะย้อนกลับมาทำร้ายเธออีกตราบใดที่คดีมันยังไม่คืบหน้าฝ่ายชายยังไม่โดนจับดำเนินคดี
โอ้โห
เธอบอกว่า เธอเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มและแยกกันอยู่ไม่ได้คืนดีกันนะคะคือหลังจากคลิปนี้แชร์ออกไปในโลกออนไลน์ฝ่ายชายเขาโพสต์ไง
อ่า ครับ
เขาอ้างว่ากลับมาคืนดีกันแล้วไอ้คลิปนี้มันคลิปเก่าเหมือนกับขอความเป็นธรรมให้กับผมด้วยอะไรแบบนี้
อ๋อ ครับ
ฝ่ายหญิงยืนยันว่าไม่ได้กลับมาคืนดีกันค่ะ
อืม
เพราะโดนทำร้ายบ่อยทนไม่ไหวแล้วถูกคุกคามไม่เลิกและเธอก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
เขาบอกให้หนูออกไปเคลียร์ค่ะแต่ว่า คนมัน มันเคยโดนนะพี่ หนูไม่รู้ว่าหนูออกไปหนูจะโดนหนักขนาดไหน หนูเลยเลือกที่จะอยู่ในร้าน คือวันนั้น วันนั้นเลยค่ะ โดนหนักที่สุดใช่ค่ะ หนูอยากรู้แค่ว่าคดีหนูไปถึงไหน หนูจะใช้ชีวิตต่อยังไงโดยที่แบบ ไม่ต้องระแวงว่าเขาจะดักหนูตรงไหนที่ไหน เพราะทุกวันนี้ไปทำงาน แม่ต้องหยุดขายของบ้างค่ะ พ่อต้องขี่รถ มารับกลับบ้านบ้าง ซึ่งมันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะพี่
นายชนะชัยผู้ก่อเหตุไปสน.บางเขนแล้วนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า
มาตามนัดครับพี่
ให้ฟังมุมของผมบ้าง
อ่า
อยากจะชี้แจงในมุมของผม
ไอ้ยังไง
ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
ผมไม่ได้ผม
เฮ้ย
พี่อุ๋ย
ไม่ได้ผิดอะไรพี่
ไม่ได้ทำอะไรผิดเหรอ
ใช่ค่ะ
เรื่องอะคลิปมันตั้งแต่
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกทำไมเขาต้องมอบตัวกับตำรวจด้วย
วันที่ยี่สิบห้ามกราพี่
เหรอ
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเขาไม่ได้ทำร้ายฝ่ายหญิง
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
เอ้า
เขาอ้างแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่า
ไม่ได้ทำร้าย
พอง้อกันอ่ะ
แค่เอามือไปทุบ
ผมก็โอเคได้ดีลกันก็อยู่
เอามือไป
แล้วก็แค่ผลัก
แค่ผลักเหรอ
แค่เอามือทุบกับผลัก
อุ้ยนี่มันต่อยยัดชัดนั้น ดูดิ
สาเหตุคือติดต่อฝ่ายหญิงไม่ได้แล้วไอ้คลิปเนี่ยมันถูกตัดต่อแล้วเอามาโพสต์บางส่วนไม่ใช่คลิปเต็มๆใช่เขาบอกแบบนี้แต่เขาบอกว่าอาสิ่งหนึ่งที่ยอมรับก็คือผมมันมีปัญหาเรื่องเงินจริงๆ
ถูกตัดต่อ อ่า
เรื่องเงินดาวรถจักรยานยนต์ที่ฝ่ายหญิงให้มาด้วยความเสน่หาตอนที่ยังคบกันแล้วเรื่องของเสพยาเสพติดอ่ะอันเนี้ยผมก็ผิดแต่ที่ผมเสพผมเครียดเครียดเรื่องแฟนนั่นแหละ
อืม
ใครอยากรู้เรื่องนี้ไปถามคนรอบข้างได้เลยฟังความฝั่งผมบ้าง
โอ้โห
ผมไม่ได้ต่อยพี่พี่เห็นไหมว่ามือผมผลักครับ
ผลักมา อ๋อ
ใช่ครับตรงหัวนี่ครับผลักแบบว่าเหมือนกับว่าผลักอย่างนี้ครับ
ก็คือตามคลิปปฏิเสธว่าไม่ได้ต่อยเลย
แต่ แต่เขาก้มลงผมก็ทุบหลังปุ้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 งแบบว่าตาม
อืม
ตามคลิปอะพี่ผมไม่ได้ผิดอะไรพี่ ผมเรื่องอะคลิปอะมันตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามกราพี่คลิปที่เขาลงอะครับแล้วหลังจากนั้นอะผมก็มีการได้เป็นง้อแฟนปกติครับพี่พอง้อกันอะผมก็โอเคได้ดีลกันก็อยู่ด้วยกัน ก็หลังจากนั้นก็เจอกันพี่สามวันเจอกัน
นี่นะคะคือภาพในคลิปมันเป็นภาพความรุนแรงเราก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูบ่อยๆเราก็พยายามจะเบลอภาพน้องผู้หญิงที่เสียหายแต่ เขาอ้างว่าแค่ผลัก ผู้ชายอ้างว่าแค่เอามือทุบ แต่เนี่ยค่ะคือสิ่งที่มันพิสูจน์ว่ามันไม่ใช่แค่ผลักมันไม่ใช่แค่ทุบ
การเงื้อของเงื้อแขนเนี่ยคือถ้าฟังแล้วเนี่ยชนะชัยนี่พูดตรงนะ
ค่ะ
ชนะชัยนี่ครบสูตรจริงๆนะ
ค่ะ
คือทำร้ายเขาก็บอกแค่ผลักเรื่องเงินก็บอกว่าที่ฝ่ายหญิงเขาพยายามทวงนะหลังจากเลิกกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็หาว่าเขาให้โดยเสน่หา
แต่คือปัญหาเขาหลายอย่างมากหนึ่งเสพยาเสพติดสองมีปัญหาเรื่องเงินสามคือทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงและผู้หญิงที่ไหนจะคบต่อคะ
ใช่ แล้วเสพยาก็อ้างว่าก็ผมเครียดเพราะคุณไงผมเลยเสพยาโอ้โหนี่ครบสูตรจริงๆชนะชัย
นายชนะชัยคนนี้สามข้อหาค่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นข่มขืนใจผู้อื่นทำให้เกิดความหวาดกลัวทำให้เสียทรัพย์หมิ่นประมาท
อืม
พอโดนไปสามข้อหา
ครับ
เสียงเขาเปลี่ยนเลยค่ะพี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมคะ
เปรี้ยเลยเหรอ
จากเสียงแข็งกลายเป็นเสียงอ่อยๆแล้วก็รู้สึกสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็บอกว่าผมรู้เท่าไม่ถึงการจริง
คือพนักงานสอบสวนคงให้ดูหลักฐานต่างๆอ่ะใช่ไหม
ๆค่ะมันชัดนะคะ
นี่ถ้าเกิดเขาเอาถึงขั้นแบบพยายามคงพยายามฆ่าขึ้นมานี่นะจะหนักกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
เอาทุกผู้ชมครับ